ทำไมมืดจัง เดี๋ยวจะฝนตกหรือเปล่า
ไม่แน่
วันนี้ยอนเปิดกล้องในรถ ทุกคนอันนี้ไม่ใช่ว่าช็อกโกแลตนะคะ เจ็บปาก <laughs> อีกแล้ว วันนี้ยอนไป พัทยา ยอนไม่ได้ไปพัทยานานแล้วประมาณ หนึ่งปีปะ ยอนไปมาสุดท้ายกับดิลเลนกับเอลลี่ ที่จำได้นะ หนึ่งปีครึ่ง พัทยาเนี่ยใกล้ที่สุดจากกรุงเทพแต่ทำไมยอน ไม่มีโอกาสไปบ่อยๆ เหนื่อยก็เลยไปพักผ่อน เราประมาณกี่นาทีนะ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบใช่ไหม ทั้งตอนนี้ยอนจำได้ว่าพัทยาแค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนิดนึงไม่ใช่
อ๋อ
โอ้ฟรีอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เสีย อันนี้อันนี้เสียตังค์
เฮ้ย
หกสิบเท่าโทริ
เริ่มฝนตกแล้ว แต่เกือบถึงแล้วเนาะ
อืมใช่
เย่เย่ เฮสเลน เสร็จเช็คอินแล้ว จริงๆเราขึ้น buggy ได้นะ แต่ยอนอยากเดิน ก็เลยเดินไป แต่ที่นี่ใหญ่นะ ใหญ่กว่ายอนคิด
อืมที่นี่ใหญ่
โอ้ แต่กรุงเทพทุกคนรู้ว่ากรุงเทพมีเฮสเลนแล้วก็เฮสเลนดังมากนะสำหรับคนเกาหลี แต่ยอนเพิ่งรู้ว่าที่พัทยามีเป็น รีสอร์ทมีด้วยอะแบบนี้
อืมเจ้าเดียวกัน
เออ ใช่ใช่ ว้า ตื่นเต้นมาก เราไปดูห้องก่อนนะ เอ้าคี เอ๊ะ เอ๊ะ ที่นี่ถูกต้องไหม แป๊บนึงนะสองสองหนึ่งศูนย์ ระบุ ไม่มีสองสองหนึ่งศูนย์เราน่าจะมาผิด เอ๊ะ ไปยังไงนะ พรุ่งนี้เราไปทำนวดด้วยนะ
อ๋อ
ยอนชอบเฮสแลนด์นวดไง น่าจะตึกอันนี้แหละ น่าจะตึกอันนี้แหละ อ่ะนี่นี่ อ๋อ no อ๋อรู้ได้ยังไง ใช่เมื่อกี้อันนี้สามตั้งแต่สาม
ใช้ความฉลาด
โอ้ <laughs> จ้า เอ๊ะ เนียว ตอนนี้รู้ละ สองสองคือชั้นสอง
คนไหนเขาบอกชัด
สองสองหนึ่งศูนย์ตอนนี้แล้ว ดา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  กระเป๋าเรามาแล้ว ว้า เตียงใหญ่มาก ถ้างั้นที่นี่แบบ <gasps> โยโบ ว้า สวยมากที่นี่เปิดได้ไหม อ้าวเปิดได้ ไม่เห็นสระว่ายน้ำ
ๆอืมเพราะอะไร
<laughs> ไม่นี่สวยไง green green ไง
เห็นตรงไหน ไหนมันเห็น ตรงไหน อืม
green green ไง ห้องน้ำนะคะ ชอบอันนี้ เวลาใส่รองเท้า นั่งที่นี่ได้อะ ขอพี่โพสน้ำกาแฟด้วยค่ะ แต่ที่นี่มี ร้านกาแฟมีด้วย มัสซาจด้วย ร้านอาหารด้วย มีทุกอย่าง ก็เลยไม่ต้องกินที่ห้อง ยังจะไปกินที่กาแฟด้วย ร้านอาหารด้วย ให้จบที่นี่หมดเลยค่ะ โต๊ะทำงานมีด้วย เพราะว่าสำหรับยอนสำคัญมาก <laughs> โต๊ะต้องมีโต๊ะทำงานแล้วก็โต๊ะเมคอัพ มันจะทำเมคอัพตรงนี้ ดีเลยว่าฝนไม่ตก ก็เลย ยอนจะ enjoy ร่มที่สระว่ายน้ำนะคะ เมื่อกี้เห็นสระว่ายน้ำสวยมาก ใช่ไหม
อืมใช่
ยอนสั่งม็อกเทล แล้วก็ แฟนสั่งค็อกเทลค่ะ จะนั่งชิลๆที่นี่ สระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ แล้วก็ที่นู่นนู่น ของสระว่ายน้ำของเด็กน้อยมีด้วย ตอนนี้ใหญ่ที่แล้วบอกว่า
แดดแดดตกใส่
เด็ดเข้ามา โอ้อร่อยนะเนี่ย ฉันชอบอันนี้มากๆ แต่ตอนแรกยังคิดนะ ยังเคยพูดว่า คนเกาหลีชอบมาไทยเพราะว่าชิลๆใช่ไหม แต่ <laughs> ยังเพิ่งได้รู้สึกว่าคนไทยคิดว่าอ่ะไม่คนกรุงเทพคิดนะคนกรุงเทพคิดว่า กรุงเทพไม่ชิลๆแล้ว
อืม
ต้องไป
ต่างจังหวัด
ใช่ต่างจังหวัด
ชิลกว่า
ใช่แล้วก็ Bangkok ไม่ชิลๆใช่ไหม ก็เลยน่าจะอันดับอะเกาหลี กรุงเทพ
อืม
<laughs> แล้วต่างจังหวัดใช่ไหม
อืม
เออแต่จริงๆตอนนี้ย้อนได้รู้สึกแล้วนะ เออย้อนเข้าใจ
ยิ่งเชียงใหม่ยิ่งชิล
ใช่เชียงใหม่ด้วย แต่ตอนนี้มาพัทยารู้สึกชิลมากชอบมาก ที่ล็อบบี้มีแบบ เสือ ไข่ของ ของ Healthland นะคะ แบบ aroma oil มีด้วย โอ้ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วย ไปดูไปดู ที่นี่ยาวยาวเลย อ่า มีสระว่ายน้ำสองอันด้วย โรงแรมใหญ่มาก
เดี๋ยวรอผมสักครู่นะครับ
อ้าวนั่งที่ไหน ค่ะ
อะไรนะ
ทำไมนั่งนั่นอ่ะ <laughs> ไม่อยากนั่งข้างๆเหรอ
ไม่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 ที่อยู่เข้าไปข้างในยืน
ฉันจะไปกินข้าว
โอ้
ที่ลูคัสนะคะ มีในเฮสเลน นี่มีบอกอีกคือ โรงแรมใหญ่มาก ตาดามลูคัส ขอบคุณค่ะ เนี่ยที่นี่เป็น ร้านนวดนะ สวัสดีค่ะ อืม วิวก็สวยมาก พกพกอยู่
อันนี้เป็น signature
ฉันจะ
ลอนแอนด์พาร์มาแฮมค่ะ
อันนี้ค่ะอ๋อมะเขือเทศ ตอนแรกอันนี้เป็น พริกขี้หนู
Peach Flower Blossom ค่ะ
เป็นไง
ยังวันนี้สวยไหม
สวย
ขอบคุณค่ะ โอ้โห อันนี้กุ้งไม่ใช่
กุ้ง ใช่
งั้นอันนี้สนใจนี่ด้วย กินแบบนี้ดีกว่า
เออ ใช่อันนี้คือ Parma ham
นี่กับนี่
กับเมลอน
ใช่ ชีสด้วย
ถ้าเอาความรู้สึกคือชิ้นใหญ่ไปไหม
อืม
แบ่งหน่อยไหมเออ
ค่ะ อืมแบบ
อืม
อืม ฟังกลิ่นใจไป
ก็เออเมื่อกี้เพิ่งพูดไปอืมใช่
หวานเค็มหวานเค็ม เมลอนหวาน เนี่ย
Parma ham
พาร์มาแฮมเค็ม
อืม
อร่อยมาก อันนี้เป็น appetizer ใช่ไหม
ใช่นี่ appetizer
อืม ที่อันนี้อร่อยมากพีช อันนี้ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะคะพีชพี <laughs> นี่เป็นอาหาร Spanish ป่ะ
ใช่
อืม
โชริโซเป็น
อ่ะ โอ้โห
เป็นไง
สงสัยว่าอะไรเนี่ยเหรอ ผมรู้สึกว่าอืม
ซอสเซจ
ทำไม
สไตล์สเปน
กุ้งทำไมแบบ แดงมากๆอืม กุ้งกับซอสอร่อยมาก ซอสนี้
อืม
ฉันชอบมาก
ลาวิโอลี่ทัฟเฟิล
อืม นิ่มมาก
เนื้อนางเป็นสเต็กสเต็กกระพง
อืมนิ่มมาก อืม แล้วก็
butter lemon ใช่ไหม
กรอบกรอบด้วย
อืม
นิ่มมาก สุด กินเป็นหนึ่งคำคำเลยดีกว่า อืม อ๋อ มันบอกอันไหนอร่อยสุด เป็นตอนนี้ กุ้งใช่ไหม รู้แล้วเราชอบกุ้ง ไม่รู้ว่า Healthland มีร้านอาหารด้วยเนาะ
อืมอร่อย
ชั้นสองชั้นสองเป็น fine dining ใช่ไหม
ใช่
private ใช่ไหม
private room นี่ private
อืม อืม อร่อย
อย่างล่าสุดเรามีจองมา สิบสองท่าน เราก็จะเปิดใช้บริการห้องนี้ครับ
อืม
ห้องนี้จะจุได้ประมาณ สิบคนครับ ถ้าผมเรียกรถกอล์ฟได้ไหมครับ
รถกอล์ฟ
อ๋อดื่มไปไหม
อ่ะ
ดื่มไป
เป็นไปได้ครับผมใช่ครับ
<laughs> ต้องย่อย <laughs> จริงๆแล้วเรียกบอกี้ได้แต่ โหอิ่มไม่ไหว ก็เลยเดินไปโรงแรมนะคะ <laughs> อร่อยมากอร่อยทุกอย่าง จริงๆยันตอนนี้อีกแพ็ค พรุ่งนี้ ตอนเช้านะเพราะว่าที่นี่ร้านอาหารอร่อยอะ น่าจะตอนเช้าก็อร่อยมาก
ตอนเช้าอาหารไทยเหรอ
อาหารไทยใช่เมื่อกี้ไม่ใช่อาหารไทย มาพัทยา ไม่ได้มานานก็เลยนอนแบบนี้ เสียดาย จะไปดู Walking Street แต่เวลาออกจากห้องอะดูคนเกาหลีเยอะนะคะ คนเกาหลีด้วยคนจีนด้วยคนไทยด้วย แต่ไม่รู้ว่าต้องจอดรถที่ไหนแล้วก็น่าจะจอดรถยากๆก็เลย เรียกแกร็บแล้วนะคะ ไป Walking Street จำไม่ได้ด้วยขนาดนั้นยังไม่ได้มานานแล้ว Walking Street สวัสดีค่ะ ไป จากที่นี่ประมาณสิบนาทีใช่ไหม
อืมสิบนาทีนะ
มาเร็วเสียงดังมาก <laughs> คิดว่ายอนไม่ค่อยมาที่นี่ ทุกคนให้ ยอนดูแบบ กระดาษเสกกระดาษแบบ เซ็กซี่โชว์ ที่นี่เป็นเมเกอร์เซ็กซี่โชว์เหรอ
ครูเพื่อการศึกษาครับอ่านตีกลองครับ อยากได้ด้วยนะ
แล้วทำไมเซ็กซี่โชว์ทุกคนเป็นคนฝรั่ง ใช่ไหม อยู่ๆก็เห็นพัทยา ยอนตอนนี้รู้ละยอนไม่เคยมาที่นี่ เวลายอนถ้าจำไม่ได้ยอนมาก็ยอนจำได้แต่ ที่นี่ยังไม่เคยมาค่ะ
ไปไปไป
แล้วก็ทุกๆคน เซ็กซี่โชว์ชวนไปเซ็กซี่โชว์ คิดว่าถ้าผู้หญิงมาคนเดียว คนต่างชาติมาคนเดียวน่าจะ อันตรายนิดนึงนะคะ ตอนนี้รอ เกรบนะคะ วันนี้กลับบ้านก่อน เจอกันพรุ่งนี้ Good morning ไป จริงๆแล้วเรา plan ว่า
อืม
จะกินข้าวกี่โมงนะคะ
เจ็ดโมง ที่นี่กี่โมงตอนนี้กี่โมง
เจ็ดโมง ตอนนี้แปดโมงนะคะ <laughs> ตื่นเช้าช้า
เออ
ไปกินข้าว
เลทไปนิดเดียว
อ่ะใช่นิดเดียว วันนี้อากาศดีมาก พัทยาก็ไม่ค่อยฝนตก ยอนได้มาที่นี่มีอาหารเช้าที่สองแบบ ไม่ใช่สองที่ <laughs> แต่ยอนจะกินที่ข้างๆ สระว่ายน้ำนะคะ
ไม่กระหล่ำปี
โอ้ อันนี้ยูชอบไง
เขียวหวานไก่
ใช่ มีกิมจิด้วย <laughs> เบเกอรี่นะคะ
อืม
ดังนั้นอ้าวปาตังโก ยอนเอาไปอ้าวเยอะด้วย อันนี้มีด้วย ยังไม่เคยเห็น
พริกเกลือ
เออ มีพริกเกลือด้วยนะ อืมอืม อ๋อเยโบข้าวต้มปลาใช่ไหมอันนี้
ใช่
อืม อ่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ค่ะ นี่อ่ะ สามีทุกครั้งต้องกิน ข้าว
ข้าวแกง
<laughs> แต่ยอนทุกครั้งแบบ American breakfast <laughs> ขนมปังสลัดแบบเนี้ย แล้วต้องมีก๋วยเตี๋ยวด้วย
อืม
ฉันไม่รู้อันนี้ฉันปรุงมาแล้ว
จืดแน่นอน ถ้าอยากให้อร่อยอยู่ต้องเอาเส้น
อร่อยแน่
เอาเส้นมากินกัน ถ้าเธอฉันไปปรุงเอาใหม่
ๆอร่อยมาก
เหรอ
ลองชิมสิ
นี่อะไรกัน
<laughs>
ลองชิม
เจ็ดเหรอ เออของคุณอร่อยกว่า
เอาไป
ไม่เป็นไร
เอาไม่เอาเส้นมาใส่นี่ เอาไปปรุงเอาใหม่
เอาแหละ
ไปบาย
<laughs> เย่งมาแล้ว ทำไมอ่ะฉันทุกครั้งปรุง เหมือนยูทำนะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ได้ชิมมาเด็ก
ดีนะที่นี่ สระว่ายน้ำใหญ่มากอ่ะกว้างๆอ่ะ
ดูดีนะใคร
อืมวิวดีมาก
เอามากินนั่งนอก
<laughs> อากาศดีด้วย เอออร่อย 여기는 가족끼리 오기에 좋은 것 같아요. 가족끼리 편하게 파타야도 좀 둘러보면서 마사지도 주변에서 먼 데서 하지 않고 그냥 바로 여기서 하고 하는 그런 사람들 너무 좋을 것 같아요. 그리고 수영장도 있어서 특히 수영장이 넓어서 아기들이 수영하기에 좋은 것 같아요. จะไปเช็คเอาท์ ตอนนี้จะไปเช็คเอาท์ก่อน แล้วก็ massage วันนี้ยันเลือกไทย massage กับ Herbal Compress นะคะ ยันจริงๆชอบ Hearthstone Herbal Compress มาก เหมือนทรีทเมนต์เลย พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ อืม
고마웠어 หนึ่งคืน อ๋อมีของใคร ของเฮสแลนด์นะเมื่อวันที่ดูโรงแรมด้วยนะคะ โอ้โหยอน อันนี้แหละอันนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ Office Syndrome ตอนที่ยอนเป็นนักท่องเที่ยว ยอนมาเฮสแลนด์ที่กรุงเทพนะคะ ไปบ่อยๆ กับเพื่อน เอ๊ะคิดถึงฝั่งนั้น เรา ไม่ใช่อ่ะ วันนี้ได้ยินว่าห้องเต็มๆก็เลยห้องสวีทนะคะ Oh my god <laughs> ใหญ่มาก อันนี้ไทย massage อันนี้ oil massage <laughs> แล้วมีนวดนวดเท้ามีด้วย วันนี้ยอนจะทำอันนี้นะคะ Herbal Compress ติงเชือกแมว อันนี้ของผู้หญิง แล้วของผู้ชายสีชมพู
ผิดทางอ่ะ นอนหงาย นอนหงาย <laughs> นอนหงายก่อนค่ะ นวดไข่ตาม step นอนหงาย
หลับแล้วเหรอ
หนึ่งนาทีละ
เจ็บก็บอกนะคะ
Massage เอ เอส เอ็ม อาร์ สบายมาก ดี อันนี้มะตูมใช่ไหม
มะตูม
ชอบมะตูมมาก ถ้ายังดื่มมะตูมอะรู้สึกจริงๆมารันนวดมาก 재미난 일박 이일이었다. <laughs> มาซาด้วยพักนอนสบายๆด้วย จ้าจากตอนนี้กลับกรุงเทพเลยนะคะ เดี๋ยวโบสบายไหม
สบายมาก
<laughs> เอาคอมเพรสอันนั้นดีใช่ไหม
ใช่ร้อน
ตัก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 อืม ทุกคนเจอกันที่กรุงเทพนะคะ อันยอง